ครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมีครับผมโอ้วันนี้ได้กล้วยมาจากซุ้มเขียวนะครับมากมี <laughs> วิ่งมาหยิบท้ายรถเลยครับนะครับผมโอ้นะครับ คือไปแอบกินคนเดียวนะครับ <laughs> นี่ครับไม่แบ่งเจ๊ๆเลยโอ้ไม่แบ่งแม่เลยบัดอีละ โอ้ปลาตัวกิน <laughs> คำใหญ่มาก นะครับ โอ้โห กิน เปิดท้ายรถเป็นเปิดท้ายรถไม่ได้เลยนะครับวิ่งไปหยิบเนี่ย แบ่งทับทิมกินด้วย หยิบมาทีละ2 หวีเลยครับนะครับ เดี๋ยวเอามาให้กินทุกเชือกเลยตา นะครับกล้วยมาจากซุ้มเขียวนะครับต้องขอบคุณแม่ๆผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ ขอบคุณคุณเสือคุณสิงห์นะครับ โอ้แย่งแย่งแย่งโอ้มากมีหอมนี้ นะครับคงอร่อยน่าดูเลยครับ นี่ แม่โบ ทีมถอย นี่นั่น นี่ครับน้องควานมาช่วยนะครับผม นี่คุณตาป้อน ให้มากมีด้วย <laughs> มากมีวิ่งไปแล้ว ไปเอานู่นไป นี่ ดีก่อนดีจ้าจ้าสวยเร็ว จ้าสวย ข้างหลังตา
ดีจ้า
ดูทำตาเหลือกก็วิ่งตามเลย เอาดีจ้าก่อนจ้าสวยสวย สวยสวย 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 สวยสวย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวยสวยโอ้ขี้โกงนี่มากมีขี้โกง
เดี๋ยวมานี่
อ่ะดีสวยดิ
สวัสดีสวย
ดีสวยดีสวย ดีเอ้ย ขี้โกงนะครับ ตายก็หนี เฮ้ นะครับโอ้วันนี้ อาหารนะครับ เยอะเลยครับนะครับเหลือหญ้านะครับหญ้าอยู่ท้ายรถนะครับเดี๋ยวเอาลง ครับผม คือยายสร้อยนะครับ อร่อยไหมคุณยาย อร่อยไหมคุณยายสร้อย ดูจากการกินของยายสร้อยนะครับ อร่อยมาก
เดี๋ยวก่อน
นี่ วิ่งตามคุณตาไปแล้วเห็นตาถือกล้วยนะ
สวัสดีสวย
ดีก่อนดีสวยก่อน
สวัสดีจ้า
จ้าอี ไหนอะ อร่อยเขาเลยครับนะครับ ดูครับวิ่งไปแล้วนะครับจะไปหยิบกล้วย โอ้โห เห็นอย่างไวเลยครับรีบไปอย่างไวเลยครับนะครับ รู้ว่ามีหญ้าอยู่ท้ายรถนะครับ
นานดูอ่ะ
นี่ หมดแล้วกล้วยหมดแล้ว หมดแล้ว
มันปอกกินด้วยอย่างนี้
พอกินแต่เนื้อนะครับส่วนเปลือกให้ตัวอื่นกิน ให้ทับทิมกินโอ้ มากมีนี่
ของแสบได้นี่
ของแซ่บเนาะ
มันไม่
สวัสดีครับ
เฮ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
นี่ มาเลี้ยงมากมีป่ะ
มาเลี้ยงทุกตัวมาดู
เลี้ยงทุกตัว
มาเลี้ยงทุกตัว
โอ้โห ดูครับเดี๋ยวจะกินหญ้าไหม ให้น้องกินหญ้าน้องจะกินหญ้าไหม
เอาหญ้าไปให้มันนู่นยายสองตัวมันนู่นไป โอ้มากครับทำต้อยเนื้อตัวนี้เดี๋ยว
คนละ
คนละมัดไปเลย
คนละมัดไปเลยดูมากมียืนกินตรงนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวตามเอง
โอ้เนาะมันฟรีสไตล์เกินไปแล้วมากมีเฮ้ ดูครับนะครับ ดูเลือกมันจะปีนรถตามไม่ได้นะ ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก เฮ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย รู้ว่ามีกล้วยในห้องนะครับ รู้ว่ามีกล้วยในนั้น ไปดีก่อนขอตาก่อนดีสวย ไปดีดีขอตาก่อนโอ้
ดู เอาไหน
มันไม่มีหรอกหมดแล้วนะครับ เอาหญ้าไปกินไป เฮ้ย เฮ้ย มันมีร่วงมันมีตกอยู่ในนี่บ่ ไปดูครับหอบหญ้าไปกินแล้ว ได้หญ้าไปกินแล้วนะครับ มามีกินหญ้าแบบบุฟเฟ่เลย นะครับหญ้าเขียวๆอร่อยน่ากิน ขอตาเลยขอตาจนได้ เอาเป็นหวีนะครับ ไปเลย โอ้โห ลูกไม่ค่อยกิน โอ้อร่อยเขาเลยครับนะครับผม นี่เนาะแม่โบกินหญ้า อ่อนๆนะครับหญ้าใบข้าว ถูกใจเลยนะครับถูกใจน้องๆช้าง ดูการกินของเขาเฮ้ย กินอะไร คำโตแท้ กินคำโตมากนะครับผม โอ้ลากมาให้ทับทิมกินนะครับดู มากมีนะครับฉลาดมาก ฉลาด กินไหม เดี๋ยวกิน ทับทิมอยากกินกล้วย เห็นกล้วย ดูการกินนะครับคงอร่อยน่าดู
นี่เอง นี่ตัวเดิมตัวเดิมกูรู้มันคุ้มกัน ความอะไรที่มันเดินไปดูเลยนะมึง
มันพออิ่มแล้ววะวันนี้นะครับกิน กล้วยนะครับ กินหญ้าหมดไปหลายมัดแล้วนะครับหญ้า กินสับปะรดนะครับสับปะรด ครับเนาะ อร่อยเลยนะครับวันนี้เนาะตัก ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับเนาะขอบคุณแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเราเข้ามาร่วมนะครับสะสมคะแนนสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องมากมีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม